สวัสดีครับพบกับช่องนครเมืองชาแนลครับ วันนี้จะพามาเบิง เทคานครับเทคาน คานกันดินสไลด์ครับ ช่วงแรกเขาเทคานก่อน จังสิได้วางแผ่น สำเร็จลงไป 3 แผ่น นะครับ ความยาวก็40 เมตร45 เมตร ส่วนบริเวณนั้นก็คือ เราสิขึ้นบ้านนอกดาวอีก นะครับ เราขึ้นไปแล้ว2หลังครับข้างบน ขึ้นไปแล้ว อีก4หลังนี่ กำลังวางแผนให้ คนงานเขาดึงเชือกไว้ก่อนนะครับ สถานที่ อยู่หลังล็อบบี้นะครับอยู่หลังล็อบ บี้ ไปข้างหน้านั่นก็จะเป็น แม่น้ำแควน้อยครับ ไปบ่ไกลครับบ่ถึง50 เมตร อันนี้คือ ผู้รับเหมาก็มาเท คาน หนา30 เซนนะครับ กว้าง30สูง50 เซนหมดเลยครับ40 เซน50 เซนครับคาน กำลังเท นะครับมีสเตย์ยึด ไว้พร้อม นั่นนะ ป้องกันดินสไลด์ครับ แต่ซอกนี่เขาสิใส่ แผ่นพื้นเข้าไปอีกครับระยะห่าง2 เมตรครับ ระยะห่างของช่อง2 เมตร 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 ก็จะประมาณนี้ครับผม กำลังสร้างไป นะครับขยับขยายสถานที่ไปเรื่อยครับ ให้เดินมีร่มเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจึงพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ ขอตัวไปซอยงาน ทำงานก่อนครับ คลิปนี้สวัสดีครับ